สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย AMB 1T เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะก็ทุน 10,000 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 400เลยละกันนะครับผมนะ80 รอบยาวๆต่อไปครับผม เอาก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนามก็มากระหน่ำในค่าย AMB 1T นะครับผม <laughs> เอาก็เป็นเกมไก่นะครับเป็นเกมไก่นะครับพี่น้องเอ้ยเอา เบื้องแล้วก็เป็นเกมสไตล์ combo นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวคูณนะครับผม ก็ scatter น่าจะเป็นรูปไก่นะครับผมนะเป็นรูปไก่ทองๆนะครับผม scatter เขาจากตัวเนาะนะครับก็น่าจะ3ตัวนะครับถ้าผมเดาว่าผิดเนาะเอา ลองเชิงเกมใหม่หน่อยละกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ นี่เด้ scatter อันสีทองๆนี่เด้พี่น้องไง โอ้ลงช่องไหนก็ได้นะครับผมนะ อย่าเบิ่งก่อนว่ามันปิดตาเขาง่ายบ่ <laughs> ไปกันเลยครับผมกับเกมไก่นะครับมันเป็นเกมไก่นะครับพี่น้องเอ้ย สวย ก็ combo เพิ่มตัวคูณนะครับผมนะว้ายเอฟเกี่ยวกับเปิบเอาดิว้ายเอฟเกี่ยวกับเปิบ12,000เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเพนะครับ16,000หวานเจี๊ยบนะครับผม เอาเชิงมาดีอยู่เด้ล่ะครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขาก็ได้กำไรอยู่นะครับผม ก็น่าจะเป็นเกมคล้ายๆสไตล์เกมอันไม่ยิงคนปลาบ่ค่อยว่านะ มีเพิ่มตัวคูณนะครับ โอ้หวายก็ หวายยืนสิมันก็ปังปังปังเลยแหละนะครับผมนะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาเข่าโบนัสง่ายบ่เนาะนะครับผมนะ เกมไก่ซนวะนี่เมีย <laughs> จ้าเอาเต็มเก็บกระเปิมเรียบร้อยเข่าโบนัสเลี้ยวนะครับผมเอาได้มา8 spin ครับพี่น้องเอ้ยเอามาลุ้นกันครับผมมันแตกบ่แตกนะครับผมนะ ฟีเจอร์โบนัสมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ เฮ้ยฟรีเกมในฟรีเกมฟรีเกมในฟรีเกมฟรีในฟรีฟรีในฟรี ฟรีเกมในฟรีเกมมาไงฟรีเกมในฟรีเกมลงเลยไม่เอ่ยโอ้ยเอาได้ฟรีเกมในฟรีเกมพี่น้องฟรีเกมในฟรีเกมนะครับผมนะเพิ่มมาอีก8 spin เอาละนะครับผมเปิดประเดิมเกมใหม่ควันแบบหนักๆเน้นๆเนี่ยนะครับผมนะ มาแล้วมั้งเอฟเก็บครับผม อ๋อตัวคูณเพิ่มทีละ2นะครับในฟีเจอร์โบนัสเนาะ เอามาเอฟเก็บครับผมมาอีกวายเอฟเก็บครับผมมีอีกวายเอฟเก็บครับผมมีบอมีอีกวายเอฟเก็บครับผมมีอีกวายเอฟเก็บครับผมเฮ้ยเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ 85,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเฮ้ยก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มันก็เกินไป มามีแตกแสนนะพี่น้องมีแตกแสนนะเอา ขอแตกแสนนะ ตอนนี้คูณ16รออยู่แล้วนะครับขอแบบเต็มเคียงเต็มเคียงเนี่ยนะครับผม ห่วยห่วยห่วย free spin อีหลีตัวนี่แม่พี่น้อง โอ้ย spin บ่ได้อย่างเลยนะครับผม ได้ซอสเดียวซ้ำนั่นบ่ เว้ยซอสเดียวทอนั่นอีหลีนะครับผมนะเอาเรียบร้อยครับผม ก็จบไปที่ 87,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะก็200กว่าเท่าเน้นๆนะครับผมนะพอ เอามีทรงไทยมีทรงไทย <laughs> พอเสาตีกันทิศเอาโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้นี่เองนะครับผมนะกับเกมใหม่ค่าย PG นะครับเนาะเอาทุน10,000นะครับผมนะแตกแสนเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยกับเกมใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ช่อง V1 เลยละกันนะครับผมพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นเกมใหม่ครับพี่น้องอ่ะป้ายเอาคามุย